อันนี้ก็จะเป็น ไดจิมารีน่า นะครับ เข้าไปดูเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
เหมือนลงไปดำน้ำด้วยตัวเองเลย
เนี่ยปูนปั้นอะไรตรงนั้น
โอ้เหมือนเพื่อนกันเลยนะเนี่ย เออไม่ได้เจอกันนานแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วนะโอ้โหพี่สุดยอดเลย โอ้โห
มาถามผมว่ามาทำไม
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้มาไม่รู้เลยนะพี่มีพี่ยักษ์พิเศษเนี่ย
これね、上に行ってもあまり面白くないんで、ここ見たらもう元の方がいい。
โอเคโอเค ทุกท่านนะครับเขา ทางผู้จัดการ
ไม่ตกลงได้เหรอ
ได้ครับ
ประมาณอ่ะ
ไปครับเดี๋ยวก็ปล่อยปลาถวาย
ท่านเข้าใจท่านเข้าใจอะไรผิดมันนี่ไม่ใช่ปลาดุกนะครับผม เอออันนี้ไม่ใช่ปลาดุกนะครับท่าน อันนี้คือปลาโลมา
ถามที่ว่าไอ้ฝูงปลาตัวเล็กอ่ะ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารไอ้พวกนี้ป่ะ
ตาดีจัง
ตาดีมากเลยท่านครับ
ผมชอบปลาผมเลี้ยงเลี้ยงปลา
白いのが今年のいちがつに取れた。
ไอตัวขาวนะครับบอกว่าเพิ่งจับได้เมื่อตอนเดือนหนึ่งปีนี้นะครับผม ไอเผือกนะครับไอเผือกเนี่ย
いっさい
ตัวสวย
ประมาณอายุประมาณหนึ่งปีนะครับผมตัวขาวนะครับที่ที่เพิ่งจับได้เมื่อเดือน มกราคมต้นปีนี้เอง
แล้วเดี๋ยวมันจะมี
ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆครับผม
มันจะมันจะมีผสมพันธุ์กันนี้ไหม
เขาเรียกว่ามินเนอร์อิโต
珍しいイルカね、スジイルカとマダラ。他の水族館では飼ってないね、このイルカ。で、ここの水が大体。